ฟันน่ะสะอาดชัวร์แต่ส่วนอื่นอาจดูแลไม่ทั่วถึง
ใช่แบคทีเรียตกค้างอาจสร้างปัญหา ต้องลิสเตอรีนโททอลแคร์ซอกซอนทั่วถึงทั้งช่องปาก เพื่อสุขภาพช่องปากที่ดี ลิสเตอรีน
แต่มี10 บาท
ฉันมี10 บาทมาแลกดีน่าใครมี10 บาทมาแลกความคุ้ม ใครมี10 บาทมาแลกความอร่อยเอาวะเอาเหวยดีน่าเอาดีน่า10 บาทลองเลยกันแล้วนะ
ดีน่ากล่องฟ้าอร่อยคุ้ม10 บาท
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เทพไทยป้องกันฟันผุได้เหรอครับ
ได้สิคะ เทพไทยมีทั้งฟลูออไรด์และสมุนไพรเข้มข้น จึงป้องกันฟันผุได้ดี ดูแลทั่วถึงทั้งช่องปาก แม้ใช้แค่นิดเดียว เราจะบีบเต็มแปรงให้เปลืองทำไมล่ะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มีรสอ่อนโยนด้วยค่ะ
เช้าดีๆมีไฟเบอร์สูง
ทุกเช้าของคิม เริ่มที่แก้วนี้เนสวีต้าที่มีธัญพืช whole grain ไฟเบอร์สูง รองท้องทุกเช้า อร่อย100 แคล คิม love เลยเนสวีต้า
เนสกาแฟ Blend and Brew
อร่อย
รู้แล้ว ดื่มทุกเช้า
อร่อยทุกวัน
หอมกลมกล่อมเนสกาแฟ Blend and Brew อร่อย อุ่นใจ ไม่เคยเปลี่ยน
เด็ก gen อนาคตต้องก้าวให้ทันโลก แม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา HiQ UHT รวม 5 สารอาหารและผสม GOS LC Force ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของเขาเอง HiQ UHT แม่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
โลกของพี่น่าอยู่กว่าโลกของผม
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
โลกจะน่าอยู่ต้องมีความสมดุล ปตท.จึงสร้างความมั่นคงทางพลังงานไปพร้อมกับการลดก๊าซเรือนกระจกให้ทุกคนได้ใช้พลังงานที่สะอาดมากขึ้น ช่วยสร้างอาชีพใหม่ๆไปพร้อมกับการลดคาร์บอน เพื่อให้เรามีความสุข ที่ยั่งยืนไปด้วยกัน
ไม่ว่าชีวิตคุณกำลังจมอยู่กับอะไร
จมกับหนี้นอกระบบ
จมกับภาระที่หนักอึ้ง
จมกับธุรกิจที่ต้องสะดุด
เพราะฉันนั้นเธอมาตั้งนานไม่ได้รู้จักแค่เมื่อวาน You can do it, you can do it, you can do it ไม่ไหวก็แค่
ให้คุณได้หายใจอีกครั้งด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ใหม่กระต่ายบินโททรล มีตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกท้องเสียท้องอืดคลื่นไส้อาหารไม่ย่อยและไม่สบายท้องใหม่กระต่ายบินโททรลบรรเทา5อาการไม่สบายท้องอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่คือการทดสอบสายฉีดสันวาเจ็ต
เจ็ด เจ็ด ทนจัง
แต่ให้สายน้ำที่นุ่มนวลซันว่าเจ็ตแข็งแกร่งแต่นุ่มนวล
แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300โปรตีน 9 กรัมประโยชน์เต็มกล่อง สูตร original โปรตีน 9 กรัม สูตรไม่เติมน้ำตาลทรายโปรตีน 9 กรัม สูตรเสริมแคลเซียมประโยชน์เต็มกล่องโปรตีน 9 กรัมแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 อร่อยคุ้มค่า